โรงพยาบาลน่าน ไอเดียเก๋ เปิดตู้จำหน่าย ATK อัตโนมัติ โรงพยาบาลน่าน ตำบลในเวียง อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน เปิดตัวตู้จำหน่าย ATK อัตโนมัติ ลดความเสี่ยง ลดเจ้าหน้าที่โดยเครื่องดังกล่าว เป็นการดัดแปลงมาจากเครื่องขายสินค้าอัตโนมัติ โดยเป็นที่ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมาก โดยทางโรงพยาบาลน่านได้ตั้งตู้จำหน่าย ATK อัตโนมัติไว้ 2 แห่งคือ บริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลน่าน และโรงพยาบาลน่าน ศูนย์สุขภาพชุมชนเขตเมือง พบว่ามีประชาชนมาใช้บริการเครื่อง ATK อยู่เป็นจำนวนมากค่ะ เครื่องดังกล่าวสามารถใช้ง่ายและสะดวกแม้แต่เด็กเล็กยังใช้ได้ โดยวิธีการใช้เครื่องจำหน่าย ATK อัตโนมัตินั้น เพียงกดเลือกซื้อผ่านระบบหน้าจอสัมผัส แล้วหยอดเงิน 100 บาท เครื่องจะปล่อยชุดตรวจ ATK ลงมา 2 ชุด สามารถนำไปตรวจได้ด้วยตนเอง หรือสามารถนำไปให้เจ้าหน้าที่ตรวจก็ได้ ทางด้านนายแพทย์พงเทพ วงศ์วัชระไพบูลย์ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่าน ฝ่ายการแพทย์ได้กล่าวว่า เนื่องจากขณะนี้สถานการณ์โควิด-19 เพิ่มขึ้น มีผู้ติดเชื้อ 300 กว่ารายต่อวัน ตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขเอง อยากจะให้ประชาชนทุกคนที่สงสัยหรือคิดว่าตนเองมีความเสี่ยง สามารถพึ่งพาตนเองในการตรวจโควิดได้ด้วย ATK อย่างไรก็ดีทางโรงพยาบาลยังสามารถดูแลได้ หากมาที่โรงพยาบาลแล้วสงสัยมีความเสี่ยงสามารถมาใช้บริการเครื่องจำหน่ายชุดตรวจ ATK อัตโนมัติได้แบบหยอดเหรียญได้ และนำชุดตรวจ ATK ไปตรวจเองก็ได้ โดย 1 ชุดจำหน่ายจะมีชุดตรวจ ATK 2 ชุดราคา 100 บาท นำไปใช้ติดตัว ตรวจเองได้หรือแบ่งให้คนรู้จักตรวจก็ได้ โดยแนวคิดนี้เกิดขึ้นจากโรงพยาบาลต่างๆ ต้องให้บริการรับการตรวจหาเชื้อโควิด แล้วไม่สามารถบริการได้ทันท่วงที การที่ทุกคนจะช่วยกันค้นหาคัดกรองด้วย ATK จึงเป็นส่วนสำคัญยิ่งในการควบคุมการแพร่ระบาดในพื้นที่ได้ นิวส์ 24 สถานีประชาชน ประสิทธิ์ สองเมืองแก่น ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน